เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
แต่ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าต่อเนื่องเลยนะคะ
เออ
ไปดูเรื่องราวของแม่นาคพระโขนง ได้ดูหรือเปล่า
อ๋อ ได้ดูน้องขวัญอุสามณีกับคุณนิวชัยพล
ใช่ ถูกต้องค่ะฉากล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เป็นฉากที่พีคแล้วก็เป็นฉากที่แบบว่าโอ้ยเวอร์ชั่นไหนก็ตามเราจะต้องมาดูเวอร์ชั่นที่แบบว่าต้องมาดูฉากนี้ก็คือยื่นมือลงไปนะคะ
อืม อ่ะหล่อนยื่นไปสิ
นี่ไงยื่นมือ
เออยื่นได้แค่นั้นเหรอยื่นไปอีกเออ
แต่ว่ายื่นมือไปเขายื่นลงไปข้างล่างใต้ถุนเก็บมะนาวเป็นฉากที่นางนาคนะคะ
เออ เออ ครับ
ในเรื่องนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องตำน้ำพริกทำกับข้าวคอกเล็กคอกเล็กคอกเล็กอยู่นะ
เออ
ในครัวนะ
เออ
แล้วก็เป็นช็อตที่แบบโอ๊ยจะหยิบมะนาวนิดนึง แต่มะนาวดันตกลงไปที่ข้างล่างใต้ถุนบ้าน
เออมันเป็นฉากที่ต้องมีทุกเวอร์ชั่น
ตรงแน่นอนฉากนี้เป็นไฮไลท์
อ่าฉากนี้ต้องมีทุกเวอร์ชั่น
ไฮไลท์ของเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครนะคะคุณผู้ชมขานี่เลย
ครับ
ซึ่งนี่แหละด้วยความที่แม่นาคก็แบบว่าจะต้องหยิบมะนาวแต่ตกไปข้างล่างเอ้าทำยังไงล่ะ
น่ะ ทีมงานเราทำท่าหยิบมะนาวแล้วเมื่อกี้
เออ ตากล้องตากล้องอย่าพึ่งก่อนจับกล้องก่อนนะอ่ะคือทีนี้แล้วเป็นฉากที่พอยื่นลงมือลงไปข้างล่างใต้ถุนใช่ไหมคะพี่ของคุณจับมะนาวแล้วทีนี้พ่อมากก็เดินมาพอดีเห็นโป๊ะเชะเลยนะคะเออนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นฉากนี้นี่แหละนะคะ
เออ อ่า เออ อ๋อ ฉากนี้ใช่ปะ
ถูกต้องนะคะที่ต้องบอกว่าพ่อมากเนี่ยเดินมาพอดีเป็นช่วงตะวันโพลเพลนะคะที่แม่นาคกำลังทำอาหารอยู่
เออ
ทีนี้ก็ตกใจนะสิคุณแต่จะเป็นยังไงนะคะเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ต้องไปติดตามกันด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะสำหรับแม่นาคพระโขนงนะคะ
เออ เออ อืม
ทาง
ช่องเก้า
ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี
ทุกวันเสาร์อาทิตย์หกโมงเย็น
ถูกต้องนะคะแล้วก็ยังมีที่ ไลน์ ที วี ได้ด้วยนะคะที่อยากรับชมย้อนหลังนะ
เออ ล่าสุดเนี่ย ไลน์ ที วี เนี่ยขึ้นเป็นอันดับสองนะ
โอ้โห
ละครเรื่องนี้
เห็นไหมล่ะ
อ่าอ่าโปรดิวเซอร์บอกว่าให้เธอยื่นมือเก็บอีกรอบหนึ่ง
ยืด อ่ะ ขนาดฉันนี่อยากให้แขนโปรดิวเซอร์เนาะจริงๆแขนโปรดิวเซอร์เท่าแขนเลย
เออ เออ
ยืดความนิดนึงมะนาวอุ้ยมะนาวตกลงไปอุ้ยป๊อกแรกป๊อกแรกก็
เออ เออป๊อกแรกนี่คืออะไร
ยืดนิดนึง ป๊อกเสียงเสียงมะนาวเสียงมะนาวอุ้ยตายแล้วหลุด
อ๋อ เออ เออ อ่ะ
สำเนียงบ้านเกิดนิดนึงนะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับแม่นาคพระโขนงนะทางเวอร์ชั่นของทางช่องเก้านะครับหกโมงเย็นทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม ค่ะแม่นาคพระโขนง ค่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS